สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เย็นนี้กินข้าวนอกบ้านกันค่ะทุกคน วันนี้วันเกิดแม่เป๋ค่ะ กินเนื้อย่างที่สองคอนนะคะทุกคนวันนี้ มาเบิดทุกคนค่ะ นี่หลานสาวคนสวยก็มานะคะทุกคน มากันทั่วหน้าเลยค่ะพี่น้องเว้ย มาเบิดทุกคน ลูกชายก็มาพุ่น แซ่บๆนำกันเด้อค่ะพี่น้อง
อะไร
มามาพี่น้องกินเนื้อย่างนำกันอยู่สองคอนค่ะ แซ่บๆค่ะพี่น้อง เย็นนี้ที่สองคอนค่ะ สังเกตเบิ่งท้องเอื้อยข่อยก็แล้วกันเด้อค่ะพี่น้องว่าอิ่มบ่อิ่ม <laughs> สังเกตเบิ่งท้องเอื้อยข่อยก็พอค่ะพี่น้อง แซ่บๆนำกันค่ะพี่น้อง
ตายแล้วเว้ย
มาเด้อค่ะพี่น้อง เย็นนี้ค่ะที่สองคอน มาได้เลยนะคะ ตอนนี้กำลังลงมือค่ะ แซ่บๆค่ะพี่น้อง กินหลายคน
เขาอยากให้เจ้าก็เต้น เพราะว่าเพราะหยังนี่ เพราะ
มื้อนี้ก็ได้มาแวะค่ะ พอดีวันเกิดแม่เป๋ เพิ่นโทรหาว่าฮอดไส เจ้าของไปธุระกลับมาพอดีค่ะพี่น้อง
เขาเฮ็ดในส่วนนี้
พอดีกลับมาพอดี ก็เลยมาแวะที่สองคอนค่ะ กินด้วยกันค่ะทุกคน มามาค่ะทุกคน อร่อยด้วยกันค่ะ มา ขอให้เจ้าภาพจงเจริญนะคะ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เจ้าภาพวันเกิดแม่เป๋ค่ะทุกคน
คนก็สิเบิ่งหลาย เจ้าก็ต้องใส่
กินด้วยกัน นี่ นี่พี่น้อง มาเด้อค่ะ กินด้วยกันค่ะทุกคน มีใจก็ตามมาเลยนะคะ ตอนนี้กำลังลงมือค่ะทุกคน แซ่บๆด้วยกันนะ หลานสาวอิ่มแล้วค่ะทุกคน หลานสาวคนสวยอิ่มแล้ว ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าใครจะมาก็มานะคะ ตอนนี้กำลังลงมือกันเลย มามาค่ะ มามาค่ะทุกคน โอเคค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครจะมาก็มาได้ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะเพื่อนๆ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญค่ะ ขอให้แม่เป๋มีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ